เจ้า มื้อนี้ละแม่นข้อยมีแนวภูมิเจออย่างหนึง จีมาเล่าให้จุเจ้าฟัง ข้อยนี่นะ ไปเฮียนอยู่เวียงจันทน์มา เฮียนสาขาบริหารธุรกิจ จบมา และนี่ก็คือความภูมิเจอของข้อย บริหารธุรกิจเป็นของตัวเองนี่ มาบริหารงัวบริหารควายเฮ้อพ่อเฮ้อแม่นี่นะอยู่บ้าน อุตส่าห์ไปเฮียนอยู่ถิ่นต่างดาวข้าวต่างแดนมา ได้มาบริหารอยู่เฮือน อยู่บ้านเกิดตัวเอง บริหารควายนี่ก็คือความภูมิเจอเพิ่นว่า นี่ มึงแม่ ควายเฮือนค่อยเด้อนี่นะควายที่บ่แม่นควายเด้อนี่เด้อนี่ ควายจากโตนี่นะเป็นพึงพุ่นนะ บริหารนะ ไอ้เลยจีบริหารโลดอุตส่าห์ว่าไปเฮียนบริหารอยู่แต่เวียงจันทน์มา อยู่นครหลวงเวียงจันทน์มา เออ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  บริหารควายบริหารงัวอยู่บ้านนี่แหละเด้อ